เดี๋ยวเรากำลังจะพาทุกคนไปกินร้านข้าวหน้าไก่
อาครับ
ที่เขาบอกว่าเป็นตำนานข้าวหน้าไก่ร้านแรกในประเทศไทยเพราะว่าเขาเปิดมาร้อยกว่าปีครับทุกคนครับตอนแรกคือเป็นเป็นหาบขายก่อนแล้วถ้าสมมุติเป็นตั้งร้านนะครับของเฮียนี่คือรุ่นที่สาม
สองสี่เจ็ดเก้าครับที่ตั้งร้าน
นี่ครับทุกคนครับชัดเจนครับทุกคนครับตั้งแต่พศสองสี่เจ็ดเก้านี่นี่ทุกคน รบกวนนะครับเฮีย
ครับ
ส่วนเป็นส่วนพวกสะโพกไหมครับเฮียตรงนี้
สะโพกอย่างเดียวครับ
นี่เนื้อสะโพก
โอ้โฮสะโพกล้วน
เนื้อสะโพกมันจะเป็นชิ้นแล้วมันจะนุ่มมีความชุ่มฉ่ำหน้าตาจะประมาณนี้
เออ โอ้ เออ
ก็คือมีข้าวราดด้วยไก่กินคู่กับพริกชี้ฟ้าเขียว
ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตเพิ่งเจอข้าวหน้าไก่ที่ราดน้ำได้สะใจขนาดนี้ นี่เป็นร้านระดับตำนานเลยทีเดียวนะดูดิทุกคนดูความเข้มข้นของแกงไก่และเขาทำวันหนึ่งนี่หม้อใหญ่มากๆเติมทั้งวันตักทั้งวัน
อือหือ
คนที่มาส่วนใหญ่เนี่ยก็กินข้าวหน้าไก่กันทั้งนั้นแหละ หรือไม่ก็เป็นบะหมี่ไก่เดินเข้ามาในร้านเนี่ยจากไม่หิวกลายเป็นหิวได้เลย ดูดิทุกคนมันเข้มข้นมากๆเลยนะ และไก่เนี่ยเป็นไก่ที่คัด
โอ้โห โหเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โฮ
จานขนาดนี้นะ
เออ
คุณจานเบลเลอร์เลยครับทุกคนครับคือราดล้นๆเลยอ่ะ
อย่างดีไม่ติดกระดูกไม่ติดเอ็นรับรองเลยว่ากินไปเนี่ยจะได้คุณภาพเนื้อเน้นๆน้ำซอสสีแดง
นี่
เอาไงดี
เอาไงดี
<laughs>
เอาไงดี บี สอง หลักๆคือตอนนี้โทรหาที่ร้านไม่ติดครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ EaterOat ครับทุกคนครับผมวันนี้เนี่ยผมไปเจอร้านข้าวหน้าไก่เขาบอกว่าเป็นตำนานร้านข้าวหน้าไก่ร้านแรกในประเทศไทยเพราะว่าเขาเปิดมาร้อยกว่าปีครับทุกคนครับร้อยกว่าปีนี่คือรุ่นที่สามนะตั้งแต่อากงมารุ่นพ่อตอนนี้เป็นรุ่นลูกแล้วขายตั้งแต่เป็นหาบเล่นะผมเป็นข้าวหน้าไก่ครับทุกคนครับแล้วปริมาณนี่จุกๆนะ
<chuckles> อา
นี่ โอ้โห
โอ้โฮ
คุณพูนนะ
เออ
เนี่ยคือให้มาแบบพูนๆราดน้ำท่วมๆสไตล์แบบข้าวหมูแดงราดน้ำท่วมๆ
เออ นั่นน่ะสิ
ที่รักกินบ่อยปะข้าวหน้าไก่
โอ้โฮ ปีหนึ่งแทบจะไม่ได้กินเลยปีหนึ่งอะใช่
คือทั้งชีวิตผมอ่ะกินข้าวหน้าไก่ไม่เกินห้าครั้งผมจะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นแป้งๆอ่ะคุณแล้วราดน้ำเหนียวๆที่มันเป็นผสมแป้งเข้าไปอีกเออมันก็เลยไม่ถูกปากไม่ถูกโฉลกเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้ครับทุกคนครับเดี๋ยวเรากำลังจะพาทุกคนไปกินร้านข้าวหน้าไก่
อา อาครับ
ที่เขาบอกว่าเป็นตำนานข้าวหน้าไก่ร้านแรกในประเทศไทยเป็นรสชาติแบบโบราณ โอ จี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไปริมลองกันหน่อย
อา
ว่าข้าวหน้าไก่ของแท้เนี่ยรสชาติมันจะเป็นยังไงมีการันตีโดยมิชลินบิดคูมองด้วย
อ๋อ
อ่าส่วนใหญ่เขาจะให้รางวัลกับพวกร้านอาหารสตรีทฟู้ดอะไรเงี้ย
อา ใช่อืม
นะผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปปรับทัศนคติกันหน่อยเรื่องของข้าวหน้าไก่ว่าจริงๆเนี่ยรสชาติแบบโบราณรสชาติแบบเจ้าที่มันเป็นดั้งเดิม
เออ
โอ จี โอ จี แบบนี้เนี่ยมันจะอร่อยไหมมันจะถูกปากผมไหมร้านนี้ชื่อว่าห้องอาหารพูนเลิศครับทุกคนครับ
อ๋อ ครับ
เออห้องอาหารพูนเลิศอยู่ตรงห้าแยกพลับพลาไชย
อา นั่นสิ
ดุมๆไปแต่ว่าลองโทรอีกสักครั้งไหม
เอ๊ย ลอง ลองดู
โทรตั้งแต่เช้านี่สองเบอร์สามเบอร์นี่รวมๆกันน่าจะเป็นสิบสายนะเนี่ยคุณดูดิ เนี่ย
โอ้โฮ มีแต่เบอร์ LINE นี้ทั้งนั้นเลยนะ
ไม่รับเลย ไม่มีรับเลยอีกทีลองอีกทีครับทุกคนครับ
<chuckles>
โทรติดนะ
อ่าแต่มีคนรับนะ
หรือเบอร์กูมันเหมือนเบอร์โทร call center วะ
เออใช่ <laughs> เออ
แบบขึ้นโจแล้วไม่น่ากดรับอ่ะ ดุ่มไปไหมสุ่มไปไหม
ไปเลยดีกว่าพี่เออ
เพราะว่าอยู่ใกล้ๆพอดีด้วยเราเพิ่งถ่ายงานแถวๆนี้มาไปไหมไปไหม
ใช่ ครับ ไปไปไปพี่ไป
ลองปักหมุดไปไหมนี่นี่ห้านาทีเอง
โอ้ใกล้ๆเลย
ใกล้ๆเลยอยู่ตรงห้าแยกพลับพลาไชยเลยครับเขาบอกเนาะ
อืม
ไปฮะไปฮะ นี่ครับทุกคน ข้างหน้าของเรานี่คือห้าแยกพลับพลาไชยป่ะ
อ่าใช่
อยู่ตรงข้างหน้าเลยป่ะมันเป็นห้าแยกเลยเหรอ
ใช่แล้ว
นี่ตรงนี้ตรงนี้คือห้าแยกร้านคือเลยไปนิดเดียว คุณนี่ไง
อ่า
เฮ้ยร้านมันร้านมันอยู่ตรงห้าแยกเลยนะนี่สองแถวแถวเจอเลยครับทุกคนครับนี่ร้านนี้ครับทุกคนครับห้องอาหารพูนเลิศเห็นไหม
ใช่
พี่จ๋าไปจอดรถตรงไหนได้อะครับ
ในวัดพลับพลาไชยครับ
ในวัดพระพาชัย
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำไมทำไมทำหน้าตาเป็นอย่างนั้นมา
ไม่เขาบอกว่าต้องไปจอดที่วัดพระพาชัยเพราะฉะนั้นทุกคนถ้าใครถ้าใครจะมากินร้านนี้นะพี่เขาชี้พิกัดที่จอดรถให้แล้ว
อ่า
ก็คือตรงวัดพระพาชัยครับทุกคนครับเข้าไปจอดในวัด นี่ คน
อ่า
จอดรถนะ เสียตังค์ป่าวะน่าจะเสียนะนี่โอ้ชัดเจนจอดรถชั่วโมงเท่าไหร่ครับพี่ สามสิบบาทโอเค นี่ไม่งั้นโดนนะ ก็ใครมาแถวนี้ก็ตามกฎระเบียบนะคุณ
ครับผม
กฎจราจรคุณหาที่จอดรถให้มันดีๆไม่งั้นไปจอดข้างทางขวางทางอะไรเงี้ยเอาผมนี่มาจอดในนี้นี่ชั่วโมงสามสิบบาท
อืม
นี่นี่
อ่า
เห็นป่ะสีชัดเจนนะ
เออ
สีฟ้าฟ้าแบบนี้ครับห้องอาหารเขียวๆฟ้าฟ้าแบบนี้
ครับผม
ตรงนี้คือห้องอาหารพูนเลิศครับทุกคนครับ
อ่า
ตรงนี้ที่บอกว่าเป็นตำนานข้าวหน้าไก่
อ่า
อายุร้อยกว่าปีนะครับทุกคนครับ
ครับผม
เจ้าแรกในเมืองไทยลองเข้าไปดูไหมลองเข้าไปดูไหมว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงทุกคนแต่ผมเห็นตามโซเชียลแล้ว
อ่าลองลอง อ่า เออ
เฮียไม่แพงนะเว้ย
ไม่แพง
ปกติของที่มันเป็นเก่าแก่ของที่มันอยู่ขายอยู่โซนเนี้ย
เออ อ่า
โซนเมืองเก่าตรงเนี้ยส่วนใหญ่จะแพงนะ
อุ้ยแพงอ่ะนะใช่
เพราะว่าเขาขายความเก่าแก่
โอจีอ่ะเออใคร
ความขายสูตรเก่าแก่ขายความ
เออ
โอ จี อ่ะส่วนใหญ่ราคามันจะแพงขึ้นเหมือนพวกอาหารตามเยาวราชอ่ะ
ใช่ อ่าใช่
แต่อันนี้คือราคาเริ่มต้นที่ห้าสิบบาท
อ่า
ข้าวหน้าไก่เงี้ยห้าสิบบาท
ใช่ใช่ใช่
ห้าสิบบาทคุณกินได้แล้วแล้วมีธรรมดามีพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองเข้าไปถามอาเฮียเขาดูครับว่าที่นี่มีขายอะไรบ้างเมนูอะไรบ้าง
อ่า ครับผม
เนาะลองไหมลองไหมคุณ
อ่าใช่ใช่ลองลอง
อยากกินแล้วไป ข้าวหน้าไก่
อืม
ครับ
ร้อยกว่าปีสูตรร้อยกว่าปีถึงไหมครับร้อยกว่าปี
ครับ ถ้ารวมหาบขายด้วยก็ถึงครับ
ตอนแรกคือเป็นเป็นหาบขายก่อนแล้วถ้าสมมุติเป็นตั้งร้านนะครับของเฮียนี่คือรุ่นที่สาม
สองสี่เจ็ดเก้าครับที่ตั้งร้าน
นี่ครับทุกคนครับชัดเจนครับทุกคนครับตั้งแต่พศสองสี่เจ็ดเก้านี่นี่ทุกคน รบกวนนะครับเฮีย
ครับ
ส่วนเป็นส่วนพวกสะโพกไหมครับเฮียตรงนี้
สะโพกอย่างเดียวครับ
นี่เนื้อสะโพก
โอ้โฮสะโพกล้วน
เนื้อสะโพกมันจะเป็นชิ้นแล้วมันจะนุ่มมีความชุ่มฉ่ำที่สั่งเป็นข้าวหน้าไก่ก็คือเอานี่ราดเลย
เออ
ใช่ครับข้าวหน้าไก่บะหมี่หน้าไก่
อุ้ย ไก่เพียบเลยนะคุณ
เออ
เนี่ยให้ดูตักขึ้นมายังไงก็เจอไก่
โอ้
ขายราคาไงครับเนี่ย
จานละห้าสิบบาทครับ
จานละห้าสิบบาท
ครับ
ทุกคนครับอันนี้คือเมนูของที่ร้านครับทุกคนครับเท่าที่เราเห็นเลยคือจะมีข้าวหน้าไก่บะหมี่ไก่
อา
ห้าสิบบาทนะเว้ย
ห้าสิบบาท
ข้าวหน้าไก่บะหมี่ไก่ห้าสิบบาท
เออ
แล้วก็ตรงนี้จะเขียนว่าข้าวเหนียวหมูแดงหน้าไก่ครับทุกคนครับราคาแปดสิบบาทแล้วก็จะมีเป็นพวกโกยซีหมี่ครับทุกคนครับเมนูเยอะอยู่นะข้าวผัดกระเทียมนี่ข้าวผัดเปรี้ยวหวานข้าวผัดพริกข้าวผัดกะเพราส่วนใหญ่เป็นเมนูพวกข้าวผัดก็เยอะครับลองชิมรสชาติไหมราคาจานห้าสิบบาทเฮียตักให้หนูหน่อยได้ไหม
อา อา
ได้ครับได้
ห้าสิบบาทหนึ่งจาน ผมไก่เพียบนะ
โอ้โฮ
เนี่ยครับ
ทุกคนครับนี่ครับทุกคนครับนี่ห้าสิบบาท
เออ อิ่มแล้วนะเนี่ย <chuckles>
ร้อยกว่าปีขายมาร้อยกว่าปีแต่ยังขายที่ราคาห้าสิบบาทแล้วคุณดูไก่ดิคุณดูซอสดิ
โอ้โฮ เออ
นี่ราดมาแบบนี้ราดมาแบบนี้ลองดูแปดสิบไหม
เออ ได้ๆๆ
ลองดูแปดสิบไหมอันนี้พิเศษครับข้าวก็จะเยอะกว่า
โอ้โฮ
ให้ดูเลยเปรียบเทียบเลยอันนี้คือธรรมดาห้าสิบบาท
เออ อา
ส่วนอันนี้
โอ้โฮ โอ้โฮ พิเศษจัด
กระโดดไปแปดสิบบาทครับทุกคนครับแปดสิบบาท
อา ครับผม
แล้วก็เขาจะกินกับตัวพริกเป็นพริกชี้ฟ้าเขียวครับทุกคนครับนี่พริกชี้ฟ้าเขียวหน้าตาจะประมาณนี้
อา โอ้ เออ
ก็คือมีข้าวราดด้วยไก่กินคู่กับพริกชี้ฟ้าเขียวแล้วก็จริงๆมีผักชีด้วย
อืม อา
วิธีกินคือแบบนี้เลยไหมเฮียหรือต้องใส่อะไรอีกไหม
ลูกค้าบางท่านเขาจะชอบใส่อ่าจิ๊กโฉ่ว
จิ๊กโจ
ซอสเปรี้ยวบางคนก็ปรุงแบบใส่พริกป่นใส่อะไรอย่างเงี้ยครับตามชอบเลยแต่ละคนมีสูตรของตัวเอง
แล้วแต่
อา
เอาลองไปชิมไหม
อา ได้ๆๆ
ทุกคนนะ
ๆ น่าสนใจ
เอาลองไปชิมดูครับทุกคนครับนี่รสชาติแบบนี้ ห้าสิบบาทแปดสิบบาทจะอร่อยหรือเปล่า
ครับ
ไปชิมกันครับ
เออ ได้ ๆ ๆ ๆ
ไอ้ข้าวหน้าไก่ที่ว่าเนี่ยอยู่ตรงข้างหน้าเราตรงนี้คุณดูสีดิ
เออ
สีแม่งโคตรน่ากิน
เข้มข้นมาก
ดูจากในคลิปอ่ะที่สีแม่งโคตรน่ากินคือยังไงก็อยากมากินให้ได้อ่ะทุกคนครับอันนี้คือข้าวหน้าไก่ตรงห้าแยกพลับพลาไชยครับทุกคนครับ
เออ อา อา
นี่แล้วคุณดูไก่เขาดิเฮียตักตรงไหนก็เจอไก่
เออ
ไก่เยอะมากราดน้ำมาแบบท่วมๆแบบนี้บะหมี่ไก่บะหมี่หน้าไก่อันนี้ก็ราคาห้าสิบบาทครับทุกคนครับโกซิมีนี่ทุกคนครับโกซิมีไก่มีหมูเนื้อไก่กุ้งราคาเท่ากันแปดสิบบาทโอ้โห
เออ โอ้โฮ
นี่ไม่น่าแบบอาเจกอาแปะมากินกันเยอะ
เออ ใช่
เพราะว่าหนึ่งคือความเก่าแก่สองคือความคุ้มค่า
อ่า
ราคาไม่แพงแล้วก็อีกเมนูหนึ่งพี่เขาบอกว่ามาที่นี่นอกจากพวกข้าวหน้าไก่ก็จะเป็นพวกเมนูเนื้ออย่างเมนูนี้ก็จะเป็นเนื้อผัดน้ำมันหอย
อ่า
ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองคุณราคาไม่แพงนะทุกคนนะเปรียบเทียบกับตำนานเปรียบเทียบกับ
ไม่แพงไม่แพง
story ของเขา
ครับ
ราคาไม่แพงเลยครับเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทลองชิมรสชาติไหม
อ่า
นี่อันนี้คือข้าวหน้าไก่ที่เราคุ้นชินแต่ที่ผมคุ้นชินอ่ะสีมันจะอ่อนกว่านี้
เออนั่นสิ
ที่ผมเคยกินอ่ะสีมันจะอ่อนเลยแหละอ่อนเหมือนสีราดหน้ามันจะไม่เข้มขนาดนี้ครับอันนี้คือเข้มออกแบบน้ำตาลแดงๆอย่างเงี้ยนะ
เออ ใช่ใช่ เออ
รสชาติกินเข้าไปคำแรกนะจากที่ดูสีสันนะ
อ่า
เราจะคิดว่ารสชาติจะต้องเข้มแต่กินเข้าไปเนี่ยรสชาติมันไม่ได้เข้มขนาดนั้นเว้ยมันออกกลมกล่อมนวลๆด้วยความที่มันเป็นแป้งมันก็จะรู้สึกว่านวลๆ
ครับ อ่า อ่า
แล้วก็ after taste เนี่ยจะเป็นกลิ่นของซีอิ๊วดำกลิ่นซีอิ๊วดำที่มันทำให้สีมันเป็นแบบเนี้ยมันคือกลิ่นของซีอิ๊วดำรสชาติจะใกล้เคียงกับพวกหมูซีอิ๊วดำแต่มีความหอมมากกว่านั้นเยอะนี่ข้าวไก่น้ำราดอย่างเดียวเลยนะทุกคนนะ
อืม อ่า
ไก่นุ่มเนื้อไก่นุ่มหอมกลิ่นซีอิ๊วดำแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นแป้งอ่ะมันจะละมุนละมุน
อ่าใช่
อร่อยครับทุกคนครับนี่แล้วลองกินคู่กับตัวนี้เลย พอมันเป็นพอมันเป็น texture แป้งๆแบบเนี้ยเรากินเยอะๆเราจะรู้สึกเลี่ยนไงพอได้ตัวนี้มาตัดอ่ะมันจะมีความกรุบๆแล้วมีกลิ่นเหม็นๆเขียวของตัวพริกชี้ฟ้าเขียวอ่ะกินแล้วมันเข้ากันเหมือนแก้เลี่ยนแต่ผมจะลองอันนี้ครับทุกคนครับ
เออ
นี่ ซอสเปรี้ยวจิ๊กโฉ
อ่านี่ขายเลย
ตรงเนี้ยมีความเค็มมีความหวานอ่อนๆแล้วผมว่าตัดเปรี้ยวน่าจะอร่อยครับทุกคนครับนี่นี่ลองดู ปึ๊บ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 นี่แบบนี้ฮะอันนี้ลองตัดรสด้วยจิ๊กโฉครับทุกคนครับลอง ให้ผมชอบผมชอบเพราะใส่จิ๊กโฉนะรสชาติมันจะมีเลยมิติมากขึ้นจากเดิมที่มีหวานเค็มอันนี้จะหวานเค็มแล้วมีตัดเปรี้ยวเข้ามาอร่อยคนละแบบกินธรรมดาก็อร่อย
ครับ
พอตัดด้วยจิ๊กโฉก็อร่อยเข้าใจเลยทำไมเขาถึงขายได้ร้อยกว่าปี
นั่นน่ะสิ
ราคาไม่แพงแล้วก็รสชาติที่มันหากินอย่างเงี้ยได้ยากเว้ยทุกคน คุณต้องลองเลยผมอยากให้คุณลองเลยเพราะว่าจะได้รีวิวไปพร้อมกันว่ารสชาติมันเป็นไงผมอยากให้คุณลองกินร้านนี้เหลือแค่คุณกับผมแล้วเมียไปทำธุระแล้ว
อ่า หายไปแล้ว
แวะมาละแวะมาละ
เออวงเวียนยี่สิบสอง
ส้มตำโอ้ย นี่นี่นี่คุณไก่ชิ้นไม่เล็กนะทุกคนนะ
เออ
เนี่ยดูช้อนเบนซ์ดิ
โหไม่เล็กเลย
ไก่ชิ้นเบลเลอร์ครับทุกคนครับลอง
น้ำเขาเข้มข้นเหรอพี่
ละมุนไหม
อุ้ยละมุนเลย
แต่ว่ามันผมความรู้สึกผมผมว่ามันไม่ได้เข้มข้นขนาดที่เราเห็นด้วยสายตาเว้ย
อ่าใช่
เพราะสีมันอะเข้มมากสีมันเข้มเลยตอนแรกนึกว่ารสชาติอะมันจะต้องเข้ม
อ่า
แต่พอมันเป็นลักษณะ texture ของแป้งแป้งเมือกๆเนี่ยมันกลับกลายเป็นรสชาติมันนวลๆลงไปนี่ไหมลองบะหมี่ดิ
นวลนวลหวานหวาน อ่า
อันนี้คือเมนูอะไรคุณ
อันนี้คือบะหมี่ไก่
ตัวนี้ บะหมี่หน้าไก่ครับทุกคนครับ
อ่าบะหมี่หน้าไก่
บะหมี่หน้าไก่ราคาห้าสิบบาทเหมือนกันแล้วก็ราดมาด้วยไอตัวซอสหน้าไก่ของเขาอะ
ซอสหน้าไก่ใช่ฮะ
ซอสเดียวกันนะมาจากหม้อเดียวกัน
อุ้ยอร่อยเลย
ดีไหม
ดี
ถ้าเทียบกับข้าวอ่ะคุณว่าไหนเข้ากัน
ถ้าเทียบกับข้าวผมว่าข้าวดีกว่า
นะ
ใช่
มันโอจีกว่านะ
โอจีกว่า
มาผมลองบ้างครับทุกคนครับตัวนี้บะหมี่หน้าไก่ลองแบบไม่ปรุงก่อนนะ
อ่าครับลอง
แต่ผมว่าตัวนี้ผมถ้าเป็นผมผมปรุงหน่อยดีกว่าใส่ตัวพริกน้ำส้มเข้าไปเนี่ยโอ้โหคุณเนี่ยโอ้โหดูไก่เลย
โอ้โห
ดูไก่เลย
เออ
ไก่มาแบบนี้ครับทุกคนครับบะหมี่หน้าไก่ลอง แต่อันเนี้ยข้อเสียมันคือพอมันเป็นบะหมี่เนี่ยมันจะดูดไอตัวน้ำซอสมันอะเมือกเมือกเข้าไปอะสำหรับใครไม่ไม่ชอบ
อืม อ่า ใช่
texture แบบหยีๆนะ
ใช่
ตัวนี้อาจจะไม่ได้ถูกปากมากมาย
อ่า
ไอตัวซอสไก่เขาว่าหอมอยู่แล้วตามที่เรารีวิวเลยเพราะว่ามาจากหม้อเดียวกันอร่อยครับทุกคนครับกินเปล่าๆอย่างเงี้ยอ่ะอีกทีนึง
อ่า
กึ่งกึ่งบะหมี่หมูแดง
อ่า
กึ่งกึ่งราดหน้าอร่อยครับทุกคนครับตัวนี้ราคาห้าสิบบาทเอง
อ่าเออถูกนะ
อีเหี้ยโคตรถูกทุกคน เนี่ยแล้วลองตัวนี้โกซิหมี่ถ้าโกซิหมี่เนี่ยปกติจะใส่กับจิ๊กโชว์แน่นอน
อ่าใช่
จิ๊กโชว์น้ำตาลพริกอะไรเงี้ยจิ๊กโชว์ ลง แบบนี้
เออ
เนี่ยแล้วดูสีน้ำสีน้ำมันจะใสกว่านะคุณสีน้ำซอสมันจะใสๆกว่า โอ้ยซีหมี่อร่อยสัตว์แล้วเส้นมันดึกๆด้วยเส้นมันอ่ะไม่อมแป้งเหมือนไอตัวข้าวไอ้บะหมี่ไก่เว้ย
ใช่ ใช่
บะหมี่หน้าไก่อ่ะมันจะอมแป้งแต่อันเนี้ยเส้นมันมีความดึกๆเหมือนจะคนละเส้นกันเลยอ่ะแล้วก็ไอตัวน้ำราดอ่ะของโกยซีหมี่อ่ะ
ครับผม
อารมณ์เดียวกับพวกกระเพาะปลา
อ่าใช่
เนื้อผัดน้ำมันหอยเหี้ยน่ากินมาก
โอ้ยดีดีทีเด็ดเลยมั้งเนี่ย
เนี่ย เหมือนเขาเอาไปเหยากับน้ำมันมาก่อนอะ
อืม
ไปเหยาไปรวนผ่านน้ำมันไปทอดอะ
อ่าใช่
นะ อื้อหือจะได้ไอ้เบนซ์ไม่กินเนื้อ
เอ้ยกินดิ กินอยู่
<laughs> กินอยู่เหรอ
กิน อืม
นะ
ดี
อยากได้ข้าวเลยอะ
ไม่ใช่
รสชาติหวานเค็ม
อ่า
แต่จะหวานหวานนำมานิดนึง
ใช่ อืม
ได้กลิ่นของต้นหอมกลิ่นของกระเทียมรสชาติปรุงมาค่อนข้างจัดบอกได้เลยว่าโคตรอร่อย
อืม ตอนแรกผมนึกว่ามันเหมือนแบบเอาไปผัดมาก่อนเนอะจะแข็งๆนะ
ไม่แข็ง
ไม่แข็งนุ่มเลย
อันนี้เขาเรียกว่าเอาไปเหยา
อืมเรียบร้อย อุ๊ยจานใหญ่นะเอาโอ้โห
อร่อยสัตว์
อืม
อร่อยสัตว์มาร้านนี้คือเปลี่ยนทัศนคติต่อข้าวหน้าไก่เลยใครที่เคยกินข้าวหน้าไก่แล้วรู้สึกไม่ชอบ
ครับ
เคยกินแบบที่ไม่อร่อยมาผมอยากให้ทุกคนได้มาลองร้านนี้ครับหนึ่งอร่อย โกยซีหมี่ก็อร่อย
อ่า
ตัวนี้แล้วแต่คนชอบสัมผัสมันจะแย่ๆหน่อยตัวนี้ส่วนอันนี้อีอร่อยเหี้ย
ใช่ ใช่ ไอ
นี่ฮะ เจ๊จ๋าที่ร้านเปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดอังคารถึงอาทิตย์เก้าโมง
หยุดทุกวันจันทร์
จ้าเก้าโมงถึงสี่โมง
แล้วก็เปิดตั้งแต่เก้าโมง ถึงสี่โมงเย็น
จ้ะ
ไอ้เบนมึงสำนึกไหม มึงดูทั้งร้านเนี่ยเหลือโต๊ะเราโต๊ะเดียวเนี่ยตอนนี้ประมาณสี่สี่โมงครึ่งปิดประมาณสี่โมงแล้วเจ๊เนาะครับผมเพราะฉะนั้นใครอยากลิ้มลองข้าวหน้าไก่สูตรแบบร้อยกว่าปีนี่มาได้เลย
ใช่ยินดีค่ะ
โอจีโอจีแบบนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคถ้าดูแล้วชอบใจฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม
เออ ครับผมแล้วก็ถ้าใครดูแล้วอยากลิ้มลองนะก็ตามมาได้เลยตรงนี้
อ่า มาได้เรามาได้
ห้าแยกพลับพลาไชย
ครับผม
นะครับผมเปิดปิดตามเวลาที่เจ้บอกเลย
อ่าใช่
เนาะประมาณนี้ครับ
ครับผม
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
เดี๋ยวดูแถวนี้มีอะไรอร่อยอีก เฮียของจริงอันนี้ของจริง
ดีอะ